สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ Hello Good morning เย้ ดีใจจังเลยที่ได้เจอกันนะคะทุกคน วันนี้ค่ะ สิ่งที่ครูจะให้พวกเราได้รู้จักในเรื่องของการรักตัวเอง การรักตัวเองเราต้องรู้จักการทำงานของร่างกายและสมองของเราก่อนว่ามันทำงานยังไงไอสัญชาตญาณที่มันอยู่ในตัวของเราเนี่ยมันทำงานยังไงที่ทำให้เราอ่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยรักตัวเองเห็นไหมคุณลองคิดนะถ้าสมมุติว่าขับรถไปเนี่ย นั่งรถไปเนี่ยนะแล้วข้างหน้า มีบิลบอร์ดของคนที่ขับรถไปเนี่ยชื่นชอบสมมุตินายกขับรถไปโอ้มีบิลบอร์ดของลิซ่าชอบลิซ่ามาก แต่ด้านขวามีอุบัติเหตุรถชนเลือดนองคนมุงอยู่ คุณคิดว่าธรรมชาตินายก มองอะไรก่อนลิซ่าหรือรถชน รถชนถูกไหมฮะ นั่นคือธรรมชาติเลยเพราะอะไรล่ะทำไมล่ะเราชอบลิซ่าแต่ทำไมจิตมันให้เราไปมองรถชนน่ะ เพราะมันถูกทำงานโดยระบบกลไกสมอง ภาพสมองภาพนี้นะคะให้เห็นเลยว่ามนุษย์เราเนี่ยมันจะมีสมอง3ส่วนส่วนท้ายทอยส่วนกลางแล้วก็ส่วนหน้าส่วนท้ายทอยเนี่ยดูสิอำนาจมันถึง 90% 90% เลยนะคุณนะ 90% ในการที่ทำอะไรดูแลเราเพื่อให้เราเอาตัวรอดและสืบทอดเผ่าพันธุ์ได้หน้าที่มันมีแค่นี้ ทำยังไงก็ได้ให้ไอ้คนคนนี้ต้องรอดไม่ตายอ่ะและสืบทอดเผ่าพันธุ์ได้นะคะตัว 9% อยู่ตรงกลางชื่อว่าสมองลิมบิกตัวนี้มันจะควบคุมด้านอารมณ์ของเรานะคะชอบไม่ชอบนะคะแล้วก็ตัว 1% คือสมองส่วนหน้า prefrontal cortex เป็นสมองปัญญา ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะปัญหามันอยู่ตรงที่ เราเดี๋ยวครูขอเอา90กับ 1% มาเทียบกันนะคะ 90% กับ 1% เนี่ย มันทำงานอย่างไร คุณลองดู 90% คือสมองสัญชาตญาณสัญชาตญาณแปลว่าของไม่ต้องคิดถูกว่าเราเดินไปมีรถมาใกล้ๆเราก็กระเด้งออกมาคนปาของมาใกล้ตาเราหลับเลยถูกไหมฮะเราเอามือไปจิ้มน้ำเราก็กระเด้งออกมาไม่มีใครคิด มันออก auto ทีนี้ไอ้ auto เนี่ยมันทำอะไรบ้าง เราต้องรอดนะคะและเราสืบทอดเผ่าพันธุ์ได้ก็ต่อเมื่อเราต้องมีระบบด้านขวามือนี้นะคะดูด้านขวาของเรานะคะ 90% หนึ่งคือเรามันจะทำหน้าที่เหมารวมสิ่งต่างๆให้เรา เช่นเวลามันเคยเห็นเสือเสือมีเขี้ยวเห็นไหมเสือมีเขี้ยวเสือมา ฆ่าลูกฆ่าเมียฆ่าเผ่าเราในอดีตตอนสมัยเป็นอุมบะอุมบะอยู่ในถ้ำอ่ะ แล้วพอวันนี้ เราแค่เห็นสัตว์มีเขี้ยวเราก็กลัวแล้ว ถูกป่ะเราเดินไปเราเจอ ปลาสมมติเราว่ายน้ำอยู่แล้วปลาแยกเขี้ยวมาโอ้โหว่ายหนีตาเหลือกเลยถูกไหมคะเพราะมันคือสัญชาตญาณที่อยู่ในสมองของเราที่ว่าลักษณะแบบนี้แปลว่าเราจะตาย เราจะ คิดลบออโต้ไหนใคร บางคนคิดลบหรือวนอยู่กับความทุกข์บ่อยมั่งยกมือ นะคะ ใครที่เคยเป็นแบบนั้นครูเงาะแค่อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าไปโกรธตัวเองปกติ ใครๆก็เป็นนะคะเพียงแต่ว่าเราอ่ะจะต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นกลไกที่ปกป้องเราแต่ในอดีตอ่ะมันจะปกป้องเราจากเรื่องของการแบบตายโดนเสือขย่ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่มาวันนี้บางทีอ่ะเราไม่เคยรู้ว่าเรามีสมองส่วนหน้าที่คานอำนาจมันได้ เราก็เลยปล่อยให้มันคิดไหลวนลงไปไล่ลงไปดูนะคะคิดลบวนทุกอิจฉาเห็นไหมอิจฉาไม่ใช่เรื่องต้องสอนกันมีลูกคลอดออกมาลูกคนที่สองไม่เคยต้องไปสอนลูกคนแรกลูกคะมีน้องแล้วนะคะลองหัดอิจฉาดูค่ะนะลองเดินไปตบกระบาลมาสักทีลูกเป็นไรไป ไม่ต้องถูกไหมคะอิจฉามาเองไม่ต้องสอนหิวแหกปากร้องไห้ไม่เคยต้องสอนถูกปะคะเพราะมันคือกลไกธรรมชาติจึงเห็นได้ว่าไอ้ 90% มักจะทำให้เราทุกข์ค่ะ มันมักจะทำให้เราทุกข์ถ้าเราไม่ควบคุมมัน นะคะถ้าเราไม่ดูแลมันอย่างเข้าใจนะมันจะอัตโนมัติเลยเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะเห็นใครดีกว่าเราก็จะรู้สึกแย่หรืออิจฉานะคะโกรธนะคะจับผิดโทษคนอื่นอันนี้ธรรมชาติเราจึงเห็นในสังคมเนี่ยวันนี้บ้านเราอ่ะสอนเรื่องสมอง 1% น้อยไป จึงทำให้ในสังคมในโลกใบนี้จึงมีคนโทษคนอื่นมากกว่าโทษตัวเอง นึกออกไหมคะทุกอย่างผิดยกเว้นกู กูดีแล้วกูทำดีแล้วนะคะกับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นพวกที่ โทษตัวเองแบบผิดๆงั้นฉันผิดเองอ่ะฉันเลวเองนี่จะได้จบๆไปเลยแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นนะใช้การกระหน่ำซ้ำเติมตัวเองนะคะ ต่อมาก็เนี่ยไอ้พวกนี้เราสมองพวกนี้มันจะกลัวการเปลี่ยนแปลงมากๆแล้วมันชอบรวมกลุ่มเราจึงสังเกตว่าเวลาใครด่าอะไรใครอ่ะ เราจะต้องแบบเป็นส่วนหนึ่งเพราะไม่งั้นเราจะรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมาด่าเรา เห็นไหมคะอย่างเนี้ยเรื่องการเมืองเนี่ยชัดเจนเลยนะคะใครลุมด่าฝั่งไหนเราอยู่ใกล้ฝั่งไหนเราก็ต้องพยายามเป็นฝั่งนั้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเกิดจากสัญชาตญาณความกลัวในจิตของเราแต่ มนุษย์เรามีสมองส่วนปัญญาค่ะ สมองส่วนปัญญาอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนจับเขาไว้ค่ะ จับเขาไว้ค่ะ Hello Say hello กับสมองส่วนปัญญาของตัวเองก่อนนะคะ activate เขาหน่อยนะคะ activate เขาหน่อยนะคะสมองส่วนปัญญานี้นะคะ จะเกิดขึ้นเต็มตัวหลังเราอายุ 25 เนี่ย ช่วงตอนเด็กๆถ้าเราไม่เคยหนึ่งถ้าเราถูก spoil พ่อแม่แบบเลี้ยงตามใจไม่เคยฝึกวินัยเราเลยหรือสองพ่อแม่ abuse เรานะคะไม่ว่าทางร่างกายวาจาจิตใจโอกาสที่สมองส่วนหน้านี้มันจะพัฒนาเนี่ยมันจะช้าหน่อยแต่ข้อดีคือ เมื่อเราหลังอายุ 25 เราพัฒนาเองได้ไม่ต้องเกี่ยวกับอดีตของเราเลยนะคะฉะนั้นนะคะถ้าเราตั้งใจฝึก เราถึงจะพัฒนามันได้นะ ถ้าไม่ตั้งใจฝึกเราก็เคยเห็นใช่ไหมคนบางคนแก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะอยู่นานอายุไปถึงไหนแล้วก็ยังมีใช้อารมณ์ตามสัญชาตญาณอยู่เห็นไหมคะเพราะนั่นคือไม่เคยได้ฝึกสมองส่วนหน้าสมองส่วนหน้ามันจะมีหน้าที่อะไร ทางภาษา ทาง neuroscience เขาเรียกมันว่าสมองฮิริโอตปะ คือสมองเกรงกลัวและละอายต่อบาป นะคะในสมองตัวนี้มันจะทำหน้าที่แยกแยะเหตุผลให้เราผิดชอบชั่วดีให้เรา แล้วมันจะดึงเราไปคิดมองหาแง่ดีแง่บวกนะแต่ต้องฝึกนะ สมองพวกนี้จะฝึกยินดีฝึกพุ่งไปที่เป้าหมายฝึกยับยั้งชั่งใจฝึกมองหาความดีในตัวเองและคนอื่นฝึกรับผิดชอบชีวิตตัวเองพัฒนาตัวเองและเลือกกลุ่มคนที่เราจะเข้าไปอยู่ แต่บอกก่อนเลยนะคะว่าสมอง 1% นี้จำเป็นที่ต้องฝึกเพราะถ้าไม่ฝึก 90% ลากไปกินเลยเพราะ 90% เป็นสิ่งที่ไม่ต้องฝึกมาเองอย่างที่ครูบอกเราไม่เคยต้องสอนให้อิจฉาไม่เคยต้องสอนให้โกรธแต่ 1% ต้องฝึกแต่ข่าวดีคืออะไรรู้ไหมเมื่อฝึกแล้วจะมีพละกำลังมากกว่าเสมอเดี๋ยวครูจะบอกว่าเพราะอะไรก่อนอื่นที่จะบอกครูขอให้เราไปดูสาเหตุของคนที่วันนี้เราอยากจะมารักตัวเองกันหน้าตาของคนรักตัวเองเป็นยังไงลองพิมพ์ตอบมาให้ครูหน่อยเอางี้ดีกว่าครูอยากได้ยินกันคำตอบใครอยากตอบยกมือขึ้น ใครอยากตอบยกมือขึ้น โอ้โห โอเคขอไปที่ใช่ค่ะน้องวัชราพรนะคะโอเคเปิดไมค์เลยลูก หน้าตาของคนรักตัวเองไฮ แนะนำตัวเองหน่อย
ชื่อวัชราภรณ์บุญฉ่ำค่ะ ชื่อเล่นชื่อปอนะคะ
โอเค
ดีค่ะ
โอเคค่ะดีใจที่ได้รู้จักนะคะและ วันนี้สิ่งที่เมื่อกี้ที่ครูถาม คิดว่าคำตอบคืออะไรรักตัวเองคืออะไร
ตัวเองคือรู้สึกดีกับตัวเองค่ะ
อืม
ดูแลตัวเอง
อืม
กับทุกเรื่องที่เจอ ถ้าเจอความทุกข์เราก็ดูให้มันเป็นเรื่องสนุกได้
โอเคโอเคดีมากค่ะปรบมือให้กับเพื่อนหน่อยนะคะ ครูวันนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นนิยามของคำว่ารักตัวเองก่อนนะคะเราจะได้เข้าใจร่วมกันว่าเรากำลังจะเดินทางไปสู่เป้าหมายนี้ไปด้วยกันรักตัวเองคืออะไร รักตัวเองคือภาวะที่เราอะค่ะรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในมนุษย์คนนี้ เคารพ ศรัทธา เมตตา และให้เกียรติตัวเอง เอาใหม่นะฟังใหม่นะคะ เชื่อมั่น เคารพ ศรัทธาเมตตาและให้เกียรติภาวะเชื่อมั่นคือยังไงเชื่อมั่นว่าคนคนนี้ มันจะพาตัวเองไปให้มันดีขึ้นได้เคารพคืออะไรเคารพคือสภาวะที่เราสามารถมองตัวเองในกระจกแล้วเราสามารถพูดได้เต็มปากว่า ฉันเคารพคนคนนี้ ฉันศรัทธาในคนคนนี้ ฉันให้เกียรติคนคนนี้ฉันไม่อยากให้ใครฉันจะไม่อนุญาตให้ใครมาทำลายเกียรติของคนนี้และตัวฉันเองด้วยฉันจะไม่ทำลายเกียรติของฉัน รู้ไหมคะและฉันเมตตาเขาเพราะวันที่เขาพลาดฉันสามารถบอกเขาได้ว่าไม่เป็นไร นั่นคือสภาวะที่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะพัฒนาจิตของเราไปสู่สภาวะนี้เชื่อมั่นเคารพศรัทธาเมตตาให้เกียรติเพื่ออะไรทำไมเราต้องเชื่อมั่นเคารพศรัทธาเมตตาให้เกียรติตัวเองนะคะสิ่งนี้มันจะทำให้เราไม่หลุดออกจากกรอบของคำว่ารักตัวเองไปสู่คำว่าหลงตัวเองหรือคำว่าเห็นแก่ตัวเพราะถ้าเกิดสมมติว่าเราอ่ะฉันศรัทธาในตัวเองแล้วฉันไม่เอาคนอื่นเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่มีหลักยึด ฉะนั้นหลักที่มันจะยึดของเราคือเราต้องรู้หน้าที่ของการเกิดมาของการเป็นมนุษย์ก่อนว่า เราเกิดมาเพื่ออะไรไหนทุกคนลองพิมพ์เท่าที่ตัวเองเข้าใจ คุณว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร คุณว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไรกัน ครูอยากดูสิลองเอาเท่าที่เราแชร์ไอเดียของเรา บางคนบอกเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมนะคะโอเคสร้างบุญความดีใช้กรรมโอ้ใช้กรรมเยอะมากเลยนะคะ โอเค เกิดมาเพื่อเรียนรู้พัฒนาตัวเองสู่ความพ้นทุกข์โอเค เกิดมาเพื่อทำประโยชน์ให้กับโลกโอเค วันนี้ครูง้ออยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ว่า คือถ้าเกิดใครบอกว่าตัวเองเกิดมาใช้กรรมอะค่ะ ครูบอกเลยว่าถูกส่วนหนึ่งและผิดอีกส่วนหนึ่ง นั่นไม่ใช่เป้าหมายทั้งหมดแต่เป็น part หนึ่งเราเกิดเพราะค่ะไม่ใช่เพื่อนะฟังใหม่นะ เราจะมีเกิดเพราะกับเกิดเพื่อเราเกิดเพราะต้องมาใช้กรรมใช่เพราะว่าเรายังใช้มันไม่หมดอ่ะมันก็เลยต้องมาเกิดเรียกว่ามาเกิดเพราะเหตุของกรรมในอดีต ถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าการเกิดมาเพื่อใช้กรรมอันนี้ไม่ใช่ละเพราะถ้าเอาในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้คนจำนนต่อกรรมด้วยนะ ท่านให้แค่ยอมรับและให้สร้างกรรมปัจจุบันเพื่ออะไร สร้างกรรมปัจจุบันเพื่อขัดเกลาจิตวิญญาณเนี้ยให้เป็นคนดีอย่างถึงพร้อมเมื่อถึงพร้อมปุ๊บแม้ความดีท่านยังให้ละเลยแต่ก่อนละความดีต้องสร้างความดีก่อนเพื่อเข้าสู่ภาวะจิตใจที่บริสุทธิ์ไม่ยึดแม้กระทั่งความดีความชั่วนั่นก็คือพัฒนาจิตใจสู่ความหลุดพ้นนั่นเองนั่นคือเป้าหมายของมนุษย์ในการเกิดมาถูกไหมคะฉะนั้นเวลาที่เราทุกคนเราจึงสังเกตว่าคนแต่ละคนเกิดมาไม่เท่ากันไม่เหมือนกันบางคนเก่งเรื่องนี้บางคนเก่งอีกเรื่องหนึ่งบางคนสูงขาวดำต่ำเตี้ยอ้วนผอมไม่เหมือนกันเวลาเกิดมาก็อันนั้นเกิดจากเหตุในอดีตเพราะเหตุในอดีตจึงได้สิ่งนี้ แต่เมื่อเราได้สิ่งนี้เราสามารถสร้างเหตุปัจจุบัน ให้สร้างจิตของเราให้มันดีขึ้นในอนาคตได้ เข้าใจไหมคะฉะนั้นวันนี้สาเหตุของการที่เราต้องรักเคารพให้เกียรติเมตตาศรัทธาตัวเองก็เพราะว่าเราจะเอามันไปใช้เพื่อการพัฒนาชีวิต แล้วก็เอาไปพัฒนาสติปัญญาและจิตใจของเราเพื่อปลายทางก็คือเราจะเป็นถ้าพัฒนาแค่สติปัญญาเราอาจจะดีงามในทางโลกแต่พัฒนาจิตใจด้วยเราจะดีงามทั้งในทางโลกและในทางธรรมคือพาตัวเองไปสู่ความสุขที่แท้จริงนะคะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราไม่เข้าใจคำว่ารักตัวเองตรงนี้เราก็เลยจะกลายเป็นว่าพลาดไม่ได้พลาดโกรธพลาดด่าแต่ถ้าเรามั่นใจในตัวเองว่าเฮ้ยฉันมาเพื่อพัฒนาตัวเองอ่ะ ฉันเคารพคนคนนี้ว่าคนคนนี้จะพาตัวเองไปดีขึ้นได้ฉันศรัทธาในคนคนนี้ฉันเมตตาเขาในวันที่เขาพลาดฉันให้อภัยเขาแล้วฉันเริ่มใหม่ได้ฉันให้เกียรติคนคนนี้ว่าคนคนนี้มีศักดิ์และสิทธิ์ในการพัฒนาจิตของตัวเองเพราะเราก็เคยได้ยินมาเยอะมากมายนะคะคนบางคนเนี่ย เกิดในสมัยพุทธกาลเนี่ยไม่ต้องพุทธกาลก็ได้เอายุคเราเนี่ยเกิดมามีน้อยกว่าคนอื่นแต่เขาก็ให้เกียรติตัวเองในการสร้างให้มีมากได้ ถูกป่ะมันไม่เกี่ยวเลยฉะนั้นสิ่งนี้แหละคือโกของการที่เราจะมาหากันในวันนี้